โปรโมชั่นนะคะ โปรคลายร้อนผ่อนคนละครึ่งนะคะ ช่วยผ่อนค่างวดนะคะ คนละครึ่งนะคะ ถึงสามงวดกันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกับน้องแนนเสรีไทยรถสวยเต็นท์รถขวัญใจมหาชนนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องแนนนะคะจะมารีวิวรถนะคะทำเงินทำงานนะคะ ที่เหมาะกับใครหลาย ๆ คนในช่วงนี้เลยนะคะ ที่กำลังมองหารถทำเงินทำงานนะคะ รถทำเงินทำงานเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Toyota นะคะ Hilux Revo นะคะ ตอนเดียวติดตู้เหลี่ยมหรือว่าตู้ Cargo Box นะคะ ที่เรารู้จักกันนะคะ สามารถเข้าร่วมกับบริษัทนะคะ ชั้นนำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo ตัวนี้นะคะ สองจุดสี่ เจ นะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านอย่างนี้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ พร้อมนะคะ โลโก้ Toyota ใหญ่ๆ อย่างนั้นเลยนะคะ มาพร้อมนะคะกับไฟ Toyota นะคะโฉบเฉี่ยวนะคะ สไตล์ Hilux Revo นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ รอบคันนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Hilux Revo ตอนเดียวติดตู้เหลี่ยมนะคะ ที่บอกว่าแต่งซิ่งนะคะ ดูด้านหน้าเขาเลยค่ะ ล้อหน้าเขานะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อหน้าแม็กเวลนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ พร้อมยางใหม่ๆ อย่างนี้เลยนะคะ รอบคันเขานะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นสีดำด้านอย่างนี้เลยนะคะ พร้อมนะคะโลโก้ Hilux Toyota Revo นะคะ มาพร้อมนะคะสำหรับตัวนี้ตัวนี้นะคะเป็นนะคะตู้ Cargo Box นะคะ ขนาดสูงนะคะสองเมตรสิบนะคะ พร้อมนะคะล้อหลังนะคะ มาพร้อมล้อกระทะผ่าอย่างนี้เลยนะคะสำหรับใช้บรรทุกนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะคะ ใช้สำหรับบรรทุกเลยนะคะย่องล่องยางยังเห็นชัดๆกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Cargo Box นะคะ เรามาดูภายในตู้กันดีกว่าค่ะ ตู้เหลี่ยมนะคะ ภายในนะคะ พื้นผิวนะคะ จะเป็นเรียบเนียนอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีซุ้มล้อนะคะ สามารถใส่ของทำเงินทำงานได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อค่ะ สำหรับภายในนะคะจะเป็นนะคะคอนโซลนะคะสีดำนะคะ ทรงสปอร์ตอย่างนี้เลยนะคะ เบาะหนังนะคะอย่างดีเลยนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์นะคะห้า speed เกียร์นะคะ พร้อมนะคะหน้าจอนะคะขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับนะคะ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ สามารถกดปุ่มวางสายรับสายได้ที่หน้าจอเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะเป็นแอร์แบ็กสามลูกนะคะ พวงมาลัยนะคะหัวเข่านะคะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ พร้อมติดกล้องหน้ารถฟรีให้ทุกคันกันเลยทีเดียวนะคะ และนะคะสำหรับคันนี้นะคะเรานะคะเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้าตรงกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันต่อจ้า สำหรับห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะ สองจุดสี่ นะคะ รอยแต้มสีนะคะ รอยแต้มสียังเหมือนเดิมเลยนะคะ หรือจะเป็นรูมาร์กนะคะยังกลมๆเลยนะคะ สังเกตได้จากสัญลักษณ์ R นะคะ จะเป็นฝั่งขวานะคะ อย่างนี้เลยนะคะ L นะคะ เป็นสัญลักษณ์ฝั่งซ้ายอย่างนี้เลยนะคะ หมายถึงนะคะ มาจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ ส่วนนะคะแผ่นเพจนะคะมอเตอร์ไทยแลนด์นะคะ ยังแนบเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนะคะ Toyota Hilux นะคะ Revo ตอนเดียวติดตู้เหลี่ยมหรือตู้ Cargo Box นะคะ คงจะถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างนะคะ ค่ะน้องแนนนะคะ ก็อยากฝากโปรโมชั่นในเดือนเมษายนนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ โปรคลายร้อนผ่อนคนละครึ่งนะคะ ช่วยผ่อนค่างวดนะคะ คนละครึ่งนะคะ ถึงสามงวดกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องแนนด้วยนะคะ วันนี้ถ้าน้องแนนผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะน้องแนนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ